ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ในคลิปนี้ผมพามาเบิงสูตรเด่นล่างตัวเดียวนะครับ วัดใจเลยเนาะแต่ว่าสูตรนี้ สถิติย้อนหลังนะครับ เพียง 10 งวดเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นสูตรระยะสั้นแห้งนะครับ แต่ว่ากะคำนวณบ่ยากเนาะเดี๋ยวก่อนสิไปรับชมข้อมูลกันนะครับ พี่น้องแจ้งคำเตือนไว้ก่อนว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เนื้อหาที่นำเสนอนะครับเป็นเพียงข้อมูลทางสถิตินะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมรับฟังนำได้พี่น้องนะครับ มาสูตรเด่นล่างตัวเดียววัดใจนะครับ ใส่สถิติ 10 งวดนะครับ 10 งวดเนาะในคลิปนี้เป็นสูตรเด่นล่างเนาะวัดใจตัวเดียว เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะเป็นเด่นบนตัวเดียววัดใจนะครับ อันนี้เกินไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดล่างแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมเฮ็ดบนนะครับ ตัวเดียวที่สิมาเนาะสูตรเป็นจังซี่ครับพี่น้องเอาหลักหมื่นนะครับ บวกหลักสิบบวกหลักสิบหลักสิบเนี่ยบวกกัน2ครั้งนะครับ บวกร้อยครั้งที่2ร้อยครั้งที่2กับบวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหน่วยครั้งที่3แล้วก็มาบวกด้วยเลข2นะครับ ที่บวกกัน2ครั้งมีหลักสิบนะครับ หลักสิบกับร้อยครั้งที่2นะครับ มารวมเลขกันเลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้บวก2อีกเนาะเดี๋ยวผมเขียนบวกเลข2ไว้เลยนะครับ บวก2นะครับ บวก2ตัวนี้นะ มารวมเลขกันเบิ่งนะครับ0เนาะ <coughs> ถ้าเป็น0กับบ่นับเนาะพี่น้องก็จะเป็น6บวกกัน2ครั้งก็ได้เลข2 2บวก8นะครับ2บวก8เป็น0บวก1เป็น1 1บวก2เป็น3นะครับ อันนี้4บวกกัน2ครั้งเป็น8นะครับ บางที่ผมกสิอ่านค่ารวมเลยเด้อพี่น้องนะครับ เป็นที่เข้าใจกันเนาะกสิอ่านค่ารวมไปเลยนะครับ เป็นเลข3เลขล่างออก43นะครับ เข่านะ43 นะครับ ต่อมา 4 บวก อันนี้เท่าไหร่ 4 บวก 8 เป็น 2 เนาะ 2 บวก 6 เป็น 8 8 บวก 7 เป็น 5 5 บวก 2 เป็น 7 นะครับ เลขออก 79 นะครับ เขาเลข 7 สูตรนี้เดินดี 10 งวดนะครับ เดินมาแล้ว 10 งวดเนาะ แต่ว่าเรามาใส่งานงวดนี้งวดแรกนะครับ ต่อมา 5 อันนี้ก็ได้0เนาะ เป็น 5 5 บวก 8 เป็น 3 3 บวก 2 เป็น 5 5 บวก 2 เป็น 7 เลขออก 78 นะครับ เข้าเลข 7 ต่อมาครับ 9 9 บวก อันนี้เลข 4 เนาะ 9 บวก 4 เป็น 3 อันนี้เป็น 0 เนาะ เป็น 3 3 บวก 4 เป็น 7 7 บวก 2 เป็น 9 เลขออก 90 นะครับ 90 มาเบิ่งงวดที่เฮาสิได้ใส่นะครับ 0 นี่บ่ไล่เนาะ อันนี้ 8 2 ครั้งเป็น 6 นะครับ 6 บวก 6 เป็น 2 2 บวก 9 เป็น 1 1 บวก 2 เป็น 3 งวดนี้เด่น 3เด้อพี่น้อง ใช้งานงวดแรกนะครับ นะ 6 บวก 6 เป็น 2 2 บวก 9 เป็น 1 1 บวก 2 เป็น 3 นะครับ สำหรับสูตรวัดใจนะครับ เด่นล่างตัวเดียวให้เลข 3 นะครับ มีมักส่วนโตพร้อมเด้อ ผมว่าเลข 6 เป็นตามา เพราะฉะนั้นแล้วมาจับชุดใส่กัน อาจจะเป็น 6336 เด้อพี่น้องนะครับ อันนี้ชอบส่วนตัวนะครับ ชอบส่วนตัว เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง สิเป็นเด่นบนตัวเดียววัดใจนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิมีสูตรคำนวณเป็นแบบใดเนาะ แล้วก็งวดสิมาสูตรนั้นสิให้เลขอิหยังนะครับ ข้อมูลในคลิปนี้น่าสิมีส่ำนี้นะครับ ฝากไว้นำว่าคนคำนวณหรือสูตรคำนวณนะครับ คำนวณดีปานใดนะครับ บ่สู้ฟ้าลิขิตนะครับ บ่สู้ฟ้ากำหนดเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วใช้วิจารณญาณหลายๆ นะครับ ในการรับชมรับฟังนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ลาไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีนะครับ